จอจอเฮ้ยจอเฮ้ยหรอเฮ้ยหรอคอมโบ เอาไอสัตว์คือร่างเดิมโอ้โห อืมอืม อืม อืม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 เสียงแฟลปนี่ จะเช้าแล้วเว้ยจะเช้าแล้วเว้ยจะเช้าแล้วเว้ย อรุณเบิกฟ้าอรุณเบิกฟ้าเร็วๆอรุณเบิกฟ้า ว้า โอ้โหเล่นตัวนี้ก็ลำบาก ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะอยู่กับผมครับ HSK Gamer และนี่เกม Sleeping Not Sleeping Not Unlimited นะ DC Comic นะฮะอ่ะขอนะผมเล่นไปได้นิดนึงครับ อ่าหลังจากที่เรากลับมาแล้วก็อยู่ในฐานของแบทแมนครับฮะหมาหุ่นยนต์นี่หว่า ไป อ่าไอ้พวกข้างบนก็ ตอกแตกตอกแตกอยู่ครับมาหมาหมาอะไรอะมันไม่เอาขึ้นบนเลยอะ เฮ้ยเด ผมไม่รู้ในเรื่องอะไรครับเกมนี้ โหลดมาอยากเล่นก็เล่น ก็เท่านั้นนะ เฮ้ยดาว เอามาจากไหน เออ ทำไรอะ เฮ้ย กินลันเชิญด้วย อ่ะเอาเอากินลันเชิญมา เฮ้ยเด้แบทแมน แบทแมนแบทแมนแบทแมนไม่พูดอะไรเลยอ่ะ อ่า อ่าอะไรอ้าวไปไหนแล้วเรา อ้าวทำไมเรามาอยู่นี่ เฮ้ยซุปเปอร์แมนนี่หว่า มาถ่ายรูปกันใหญ่เลย โอเค รู้สึกว่าเราจะชื่ออะไรนะ เราในเกมนี้ อะ อะไร อะไรอะไรมึง เราชื่อแม็กวิลอ่ะ เฮ้ยปลาหมึก มาจากไหนปลาหมึก งั้นอย่าบอกนะให้สู้กับปลาหมึกเอาปลาหมึกไปแล้ว งั้นก็อยู่ไม่ได้แล้ว เออโวแมป โอเค แล้วทำไมเราเดินไปไหนไม่ได้เลยครับ อ้าวบินได้อะ เออ ไปไหนได้ คิเลนเชิล ไปปราสาทไป โอเควิ่งไปเจอกับนักวิทยาศาสตร์บ้าคนหนึ่ง <laughs> ไม่ใช่แล้ว อะไรกันนี่ โอเคครับเราก็ พิมพ์ตามข้างล่างเลย เพราะผมไม่เก่งอังกฤษ <coughs> R I S T โอเค เอาไป ไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์นักวิทยาศาสตร์เปล่าไม่รู้วิ่งไปก่อนนะเฮ้ยอะไรเด็กขึ้นไปได้ อ่า เราต้องต้องการอะไร ต้องการอะไรเดี๋ยวแม็กวิลจัดให้ ส่งถึงที่ ไป ใช่ไหม อ่ะเดี๋ยว จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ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  ไม่ใช่ดิ อืมใช่ปะถูกปะ ไม่รู้ ตอนนี้ไม่รู้ พิมพ์ ready แบบ ready ready โอเค เราลงมาข้างล่าง ฮีโร่วิชอ้าวขึ้นไป อะไรกันอะต้องการอะไรต้องการอะไร ต้องการอะไรเดี๋ยวเราจัดให้ ต้องการ E T E อ่ะเอาไป อ่ะ อยากได้ไหมอ่ะ งั้นเราก็ลงแบบ ทำไมน้ำมันรั่วบ่อยจัง เฮ้ย นี่มันเบนไม่ใช่เหรอวะ เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องเอาอะไรออกมายิงมันซะหน่อยครับจะได้พิสูจน์ว่า เป็นเบน เฮ้ยเอาไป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  แต่งตัวอย่างเงี้ยเบนหรือเปล่าวะฮะเบนหรือเปล่าวะฮะฮะไม่เป็นไรเลยต้องการอะไร ต้องการอะไร แท็ก อ่ามีเรื่อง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 เหรอ บวกก็ได้นะเราไม่บวกแต่พี่เบน ต้องการอะไร โอเค เราก็ตามใจเขาไปเลย เอส ที ถูกไหมเนี่ย นะ โอเคลงไปข้างล่าง ไม่มีอะไรแล้วนี่เมืองนี้ เราจะทำอะไรต่อได้ ก็ยังไม่รู้เลย ไม่ใช่ เดี๋ยว ล็อกล็อกล็อกอ่ะฐานแบทแมนไปฐานแบทแมนเลย โอเคกลับมาแล้ว มีอะไรช่วย Open เอ่อ ไม่มีไม่มีไม่มี เราก็ไม่รู้จะทำอะไร เนาะ ไปย้อน ลงไปข้างล่าง สวัสดีโรบิน ใช่โรบินป่ะ ไม่ได้ใครนะไอ้ดำเนี่ย ไอ้ดำนี่ใครงั้นต้องเอาช็อตกันไปกินหน่อยละ ไอ้ดำนี่ใครเข้ามาอยู่ได้ไง นี่โรบินอ่ะโอ้ยมันหาเรื่อง เอาขึ้นมา ขึ้นมาเด็ เออหาเรื่องโรบินก่อนหาเรื่องโรบิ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 นโอ้หมาหมาไล่กัด โรบินตาย ฆ่าเราฆ่าโรบินครับเราเป็นคนฆ่าโรบินโอ้ โอ้ ผัดไปหาเรื่องแบทแมนก่อน มาขึ้นรถได้ไหม อ๋อขึ้นรถนะอ๋อขับเล่นละ โอ้ยอย่ายุ่งจะไปแล้ว <laughs> ไปไม่ได้ โอเคขึ้น อ๋อเอาติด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 เลย อ๋อขับรถเล่น <laughs> ใช่เวลา อ่ะลง ออกก่อนออกก่อน มอไซค์มอไซค์ แว้น วัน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 โอ้โอ้โอ้เอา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 มีเรื่องมีเรื่องมีเรื่องเว้ยมีเรื่อง มีเรื่องแล้วขึ้นบน ตามมาไม่ได้หรอกอ้อตามมาได้ด้วย อ๋อแว้นหนีแล้ว ยกล้อนะโอ้พัง เดี๋ยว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 ขึ้นขึ้นขึ้นอ๋อ ขึ้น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 ดีเออ ปูนปูน ทีเดียวตายไอ้นี่ก็ตีกันจะโอ้ โอ้โหหาเรื่องหาเรื่องโอ้คุณเอาไป ทีเดียวตาย ตีกันดีนัก ดูเหมือนเราจะสร้างความวุ่นวายครับโอ้ ตีกัน ทีเดียวตายครับเราจะมาฆาตกรรม และฆาตกรรมแบทแมนด้วย ถังให้ช้าจัง เล่นอะไรไม่รู้เรื่องครับ ฆาตกรรมแบทแมนฆาตกรรมแบทเออตาย เฮ้ย แบทแมนรถแบทแมนทำอะไรได้ รถแบทแมนกากไม่มีอะไรทำออนแว้นได้ไหม เดี๋ยว ไปไหนดี ต้องเที่ยวเล่นซะหน่อยอ่ะ อ่ะเมืองไปเมืองเดี๋ยว มอนเอารถมาด้วยโอ้ตกตกเว้ย โอ้รถตกไม่ได้ไม่ได้ลงหน่อยลงหน่อยอ่ารถเล็กอะ วิ่งเจ้าลิงเจ้าแหวนอะ รอก่อนเฮ้ยแหวนเล็กจังอะ เค อือ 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 ถ้างั้นก็ ลิงอ่ะเจ้าลิงอ่าลิง อ่าลิงเอาแหวน ไป ได้แหวนก็ได้ละ โอ้กระโดดที เอ้โอ้เย่ อ่าตาย ก่อน continue แล้วทำไมเมืองมันดำอย่างนี้ เชื่อ ขับ <laughs> คันเล็ก ลงเรือ ตึงตึงตึง ขอเจ็ตได้ไหม อ่าเจ็ตเจ็ตเครื่องบินเจ็ตน้องลง ไปแล้วไปแล้ว เอาไงดีลงลง เอาดิไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอยู่ยุ่งไม่เกี่ยวอยู่ยุ่ง คนเขาจะบินอ๋อ บินแล้วโอ้ยตัวห่านอะไรนะโอ้เจ็บสิ เอ้ย อ๋อลงมาอ๋อสวัสดี ไม่ช่วยไม่ช่วย เราไม่ใช่คนดีเว้ย ชึบ อ่าแก้ปัญหาได้ เดี๋ยวการลง ลงจากรถ ดึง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  บวกก็ได้เนาะ บวกก็ได้นะต่อยได้เนาะ อ่าแลกคนละหมัดสองหมัดไม่ได้ครับเรามันกากสู้ตัวตัวไม่ได้ ต้องเอาไอ้นี่สู้ เอออาร์อาร์อาร์เอาไปเอาไปอ่าทีเดียวตายนัดเดียวตายโอ้ว่ายน้ำว่ายน้ำ ชึบอ่าเฮ้ยวันเจ้ ตีเพื่อนเออ ทีเดียวตาย โอ้ทำไมข้ามไม่ได้ ตายเลยทีเดียวครับวันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวเราเอามาเกียนได้ดูใหม่